สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2565 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดังมาแบบเน้นๆ 5 ข่าวให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือมั่นคงการันตีและมั่นใจได้คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยบทสัมภาษณ์ของทางธิอาโก้ อัลคันทาร่ามิดฟิลด์เท้าช่างทองที่ย้ายจากทางบาเยิร์นมิวนิกมาอยู่กับทีมของเราเมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี 2020 ได้สนนราคา 20 ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก 5 ล้านปอนด์ ในเส้นทางอาชีพของเขานั้นธิอาโก้เติบโตขึ้นมาจากศูนย์เยาวชนรามาเซียของบาร์เซโลนาก่อนที่จะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของพวกเขาซึ่งที่นั่นเองที่ทำให้เจ้าตัวมีโอกาสได้ร่วมงานกับแข้งระดับซูเปอร์สตาร์ดังมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางของทีมไม่ว่าจะเป็นเซร์คิโอ บุสเกต ชาบี้ เอนันเดส และอันเดรส อินเนสตาทำให้เขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากดาวเตะรุ่นพี่เหล่านั้นมาอย่างมากมาย จากนั้นเจ้าตัวก็เลือกย้ายตามเจ้านายเก่าอย่างทางเป๊ป กวาร์ดิโอลาไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อปี 2013 ซึ่งทำให้เขาก็ได้เป็นเพื่อนร่วมทีมของอดีตห้องเครื่องคนดังของลิเวอร์พูลอย่างทางชาบิ อลองโซมาแล้วอีกด้วย ทว่าเมื่อย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลของเรา เขาก็ได้มีพาร์ทเนอร์ในแดนกลางที่เป็นนักเตะชื่อดังอีกหลายคน ไม่ว่าจะเป็นจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย นาบีเกอิตา เจมส์ มิลเนอร์ เคอร์ติส โจน จอร์จินิโอ ไวนาลดุม ฮาวิเอลเลียต และอเล็กซ์ ออกเลต เชมเบอร์เลน อย่างไรก็ตามล่าสุดเตียโก้ก็ได้ออกมายอมรับเลยว่าตลอดเส้นทางอาชีพของเขาหนึ่งในคนที่เขายกย่องมากที่สุดก็คือเฮนเดอร์สันกัปตันทีมของลิเวอร์พูลณเวลานี้นั่นเอง จอร์แดน เฮนเดอร์สันเป็นคนที่นำความกระตือรือร้นมาสู่ทีมของเราได้อย่างแท้จริงเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะที่ทีมต้องการแต้มจากการแข่งขันติอาโก้กล่าว เขาเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นและเล่นอย่างเอาจริงเอาจังตลอดทั้งเกมเลยนะและสำหรับผมแล้วเขาก็เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นด้วยมาในชีวิตของผมเลย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดในแดนหน้าของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กันบ้างดีกว่า เมื่อเขาเหลือสัญญากับทีมของเราอีกแค่เพียง 12 เดือนเท่านั้น และการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรก็ไม่มีความคืบหน้าออกมานานหลายเดือนแล้วทำให้ล่าสุดทางร็อบบี้ฟาวเลอร์ได้มาแสดงทัศนะถึงเรื่องนี้ และเข้าใจความคิดของทั้งสองฝ่าย ผมเองก็ไม่ทราบคำตอบทั้งหมดหรอกนะ แต่สิ่งที่ผมได้ยินมาอย่างชัดเจนเลยก็คือสโมสรจะไม่ยอมทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของทีมเพื่อรั้งตัวทางโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เอาไว้แน่ ฟาวเลอร์กล่าว หากพวกเขาพร้อมที่จะทำเช่นนั้น พวกเขาก็คงจะทำไปแล้วตั้งแต่ตอนนี้ แต่ผมเองไม่คิดจะไปโทษทางซาลาห์หรอกนะสำหรับความต้องการค่าเหนื่อยที่เพิ่มมากขึ้นของเขา เช่นเดียวกันกับในเคสของทางซาดิโอมาเน่ ต้องไม่ลืมว่าซาลาห์เองคือดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกและเขาก็เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีด้วย อีกทั้งเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่จะมีลุ้นเข้ามาชิงรางวัลบัลลงดอร์เป็น3คนสุดท้ายอีกด้วย คำถามก็คือแล้ว1ใน3นักเตะที่ดีที่สุดของโลกควรจะเรียกร้องค่าเหนื่อยที่ตัวเลขเท่าใดกัน เห็นได้ชัดเลยว่าเขาเชื่อว่าตัวของเขาเองนั้นสมควรจะได้ค่าเหนื่อยมากกว่าที่ทางลิเวอร์พูลของเราเสนอให้ อย่างไรก็ตามสโมสรของผมคงจะมีการคำนวณที่ซับซ้อนและตัวของซาร่าเองก็เช่นเดียวกัน นี่ไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถเอาเหตุผลในด้านวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้หรอกนะ ผมคิดว่าสิ่งที่ตัวของซาร่าเองได้บอกออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็คือ ไม่ว่าเรื่องสถานการณ์เกี่ยวกับสัญญาของเขาจะเป็นเช่นไร แต่เขาก็จะอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปในการแข่งขันปีหน้าอย่างแน่นอน ไหนๆก็พูดถึงเรื่องข่าวคราวเกี่ยวกับทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้ว ข่าวที่ 3 ของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับตัวเขาอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นมุมมองจากทางสตีฟนิโคลอีกหนึ่งนักเตะระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง ก่อนหน้านี้มันได้มีข่าวลือแพร่สะพัดออกมาว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะปล่อยตัวทางซาลาห์ออกจากสโมสรไปในช่วงซัมเมอร์นี้เลย หากได้รับค่าตัวตามที่พวกเขาตั้งเอาไว้ที่ตัวเลข 60 ล้านปอนด์ด้วยกัน ขณะเดียวกันรายงานข่าวดังกล่าวซึ่งมีต้นตอมาจากทางเดอะซันสื่อมั่วแหลก10ถูก1ของประเทศอังกฤษก็ยังได้ระบุต่อไปอีกด้วยว่าสโมสรที่พร้อมจะอ้าแขนรับเขาไปใช้งานต่อก็คือทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเอง นั่นทำให้ล่าสุดนิโคลอดรนทนไม่ไหวต้องออกมาตอบโต้รายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นกลับไปเลยว่าเรื่องนี้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นเป็นจริงได้ และก็ฟันธงลงมาเลยว่ามันเป็นข่าวที่ไร้สาระสิ้นดี ผมอยากจะรู้จริงๆเลยนะว่าต้นตอของข่าวที่ไร้สาระเหล่านี้มันออกมาจากที่ไหนกัน นิโคลกล่าวให้สัมภาษณ์กับทาง ESPN สำนักข่าวชื่อดัง เอาแบบจริงจังกันเลยนะ ตัวของซาร่าเองก็ได้บอกไปแล้วว่าเขาจะอยู่กับทีมต่อไปในปีหน้า ขณะเดียวกันทางลิเวอร์พูลเองก็เพิ่งจะปล่อยตัวซาดิโอมาเน่ออกจากสโมสรไป คุณคิดกันจริงๆหรอว่าพวกเขาเตรียมจะปล่อยตัวซาร่าออกไปอีกคน และให้เขาย้ายไปอยู่กับทางเรอัลมาดริด เรื่องเหล่านี้ไม่มีทางที่จะมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นจริงได้เลย มันมีใครบางคนที่พยายามจะโหมกระแสข่าวเหล่านี้ขึ้นมา แต่มันจะไม่เกิดขึ้นเป็นจริงแน่ ผมมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยสำหรับเรื่องนั้น เมื่อสโมสรได้ปล่อยตัวมาเน่ไปแล้ว พวกเขาจะปล่อยตัวซาร่าอีกหรือ บางครั้งผมก็แค่คิดว่าข่าวที่ออกมานั้นมันไร้สาระ ผมคิดว่าเรื่องนี้มันไร้สาระสิ้นดี และมันก็ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องของเรา ตอนนี้ก็มีเสื้อ Limited Edition Screen Liverpool จำนวนจำกัด เนื้อผ้าคัตตอน 100% อย่างดี เปิดรับพรีออเดอร์ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 สนนราคาตัวละ 350 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศ รายละเอียดเพิ่มเติมคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันครับ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูกระแสข่าวที่แพร่สะพัดออกมาหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆ เกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเสริมทัพสำหรับแผงกองกลางของทีมเรากันบ้าง เมื่อล่าสุดลิเวอร์พูลกลับมาตกเป็นข่าวกับทางโอตาวิโอ มิดฟิลด์ตัวเก่งของทาง FC ปอร์โต ซึ่งเคยเป็นเป้าหมายการเสริมทัพแต่ก่อนเก่าของเรา ย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อซัมเมอร์ในปีที่แล้ว ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Jornal de Notícias สื่อชื่อดังจากแดนฝอยทองก็ได้ทำสกู๊ปพิเศษสำหรับเรื่องนี้ออกมาโดยเฉพาะเพื่อเจาะลึกรายละเอียดของดีลนี้ ทั้งนี้พวกเขาได้ระบุลงมาเลยว่าทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ได้ทำการติดต่อไปหาเอเย่นส่วนตัวของนักเตะและมีการพูดคุยกันไปแล้วด้วยซึ่งอาจจะทำให้ทางโอตาวิโอได้ย้ายมาลงเล่นในทีมแอนฟิลด์ตอนซัมเมอร์นี้ เป้าหมายหลักของตัวดาวเตะวัย 27 ปีก็คือการได้ย้ายไปอยู่กับสโมสรระดับท็อปของลีกยุโรปและดูเหมือนว่าการย้ายมาลิเวอร์พูลจะตอบโจทย์ตามความต้องการของเขาได้แบบพอดิบพอดี ทางด้าน Sunday People สื่อจากประเทศอังกฤษก็ได้ระบุว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลนั้นพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวของนักเตะที่ตัวเลขราว 34 ล้านปอนด์แต่ทางปอร์โต้ยืนกรานว่าอยากได้ค่าตัวที่ 38 ล้านปอนด์ด้วยกัน ทว่าในเรื่องดังกล่าวนั้นดูจะขัดกับสิ่งที่ทางสื่อของโปรตุเกสอย่างทาง Jornal de Notícias ได้รายงานเอาไว้เมื่อพวกเขาระบุว่าที่จริงแล้วปอร์โต้เองต้องการจะรั้งตัวนักเตะเอาไว้กับทีมต่อไปด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงจะยอมปล่อยตัวทางโอตาวิโอก็ต่อเมื่อได้ค่าตัวตามค่าฉีกสัญญาที่ระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาที่ตัวเลข 60 ล้านยูโรหรือราว 51.6 ล้านปอนด์ด้วยกันซึ่งเราก็ต้องมาวัดใจกับทางลิเวอร์พูลว่าจะยอมจ่ายค่าตัวตามตัวเลขดังกล่าวหรือไม่อย่างไร เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวของนักเตะเจ้าของฉายาเอ็มปาเป้ไอแลนด์ที่กำลังจะเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของเราในสัปดาห์หน้า เมื่อทางเคราดบอยกุนซือของเดอรี่ซิตี้ทีมชุดอายุไม่เกิน 17 ปีต้นสังกัดของนักเตะก็ออกมายืนยันแล้วว่าเทรนท์ โคเน่โดเฮอร์ตี้นักเตะของพวกเขาได้ตอบตกลงที่จะย้ายไปร่วมถิ่นแอนฟิลด์เรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าเทรนต์มีความสามารถที่จะทำผลงานได้ดีนะบอยกล่าว เขาเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษความสามารถในจังหวะการดวลกันแบบตัวต่อตัวของเขาก็สุดยอดเป็นอย่างยิ่ง เขาเป็นคนที่เล่นฟุตบอลอย่างจริงจังมีความเร็วและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมเขายินดีจะรับฟังข้อเสนอต่างๆเขาต้องการที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาและเขาก็เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยมของบรรดาเพื่อนๆด้วย ด้วยคุณภาพเหล่านั้นเมื่อนำมาประกอบกับสภาพร่างกายและความสามารถในเชิงเทคนิคของเขามันจะทำให้เขาไปได้ไกลมากๆเพราะเขาเป็นเด็กหนุ่มที่สุดยอดก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเขาต้องการจะเรียนรู้เพื่ออนาคตและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หวังว่าหนทางของเขาจะไปได้อีกไกลมากๆแน่นอนเลยว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากพรีเมียร์ลีกเองก็เป็นลีกที่แข็งมากแต่คุณรู้อะไรไหมเทรนต์มีโอกาสที่ดีเพราะเขามีความพิเศษอยู่ในตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้ไปอยู่กับลิเวอร์พูลพวกเขาเป็นทีมที่เน้นคุณภาพมากกว่าเรื่องของปริมาณพวกเขาไม่ได้เน้นการทุ่มเงินสำหรับนักเตะในอะคาเดมี่ของพวกเขา มันจะต้องให้เครดิตกับทุกคนที่ได้ทำงานร่วมกับเทรนต์ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่โค้ชในทีมเก่าของเขาตลอดจนโค้ชทุกคนที่ทางเดอรี่ซึ่งพวกเขาช่วยให้เขาได้ย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูล แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ